สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงษ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงษ์โดยป้าดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าดมพามาเบิ่งไม้เถาวัลย์เลื้อยค่ะ ไม้เถาวัลย์เลื้อยต้นนี้มีชื่อว่า เครือปลาสงแดงค่ะ อยู่อีสานบ้านเฮาเอิ้นง่ายๆ ว่าเครือซุดค่ะพี่น้อง เครือซุด พ่อแม่พี่น้องสมัยเก่าเพิ่นพาเอิ้นค่ะ บางท้องถิ่นเพิ่นก็เอิ้นว่าเครือซุดแดง บางท้องถิ่นก็เอิ้นชัยสง หรือ khruea ee mo หรือเต่าไห้ เถาโก เถายอดแดง เถาวัลย์แดงค่ะพี่น้อง ดอกคล้ายๆ ดอกขัดเข้าค่ะ มีกลิ่นหอม อันนี้คือดอกบานเต็มที่แล้วค่ะ หอม ลักษณะเครือก็สิเลื้อยไปตามฮั้ว ไปตามพุ่มไม้ เป็นยาค่ะพี่น้อง ตามตำรายาสมุนไพรเพิ่นก็ว่าใช้ทั้งต้นทั้งฮากผสมกับสมุนไพรอื่น ต้มน้ำดื่มแก้ลม แก้หอบหืดค่ะ พบทั่วไปตามป่า ตามท่งตามนาบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เครือซุดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เกิดมาป้าดมก็ได้ยินอยู่ว่าเครือซุด หรือเครือปลาสงแดงค่ะ ค่ะ ป้าดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้ฮู้จักเครือปลาสงแดงหรือเครือซุดค่ะพี่น้อง ต้นนี้พบอยู่ในเขตอำเภอวารินค่ะ ก็เลยถ่ายทำมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ไปถามเพิ่น เพิ่นฮู้ ศึกษาในกูเกิล ยูทูบเนี่ยค่ะ เพื่อนำมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้ฮู้จักค่ะ สำหรับคนที่บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นได้จักค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีมีชัยเด้อค่ะ จากบ้านพยุงวงษ์โดยป้าดมค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ